สวัสดีค่ะ เต้าเองค่ะ เต้าก็จะมาวันนี้เต้าจะมา ทำวิธีง่ายๆนะคะทำขนมจีนน้ำยาโคราช หรือว่าน้ำจีนน้ำยาไก่นั่นเองนะคะ น้ำยาไก่โคราชค่ะ เอาวิธีง่ายๆ หลักสูตรเร่งรัดนะคะของคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่ไม่มีเวลาจริงๆ คือเวลากลางวันก็คือต้องทำงานนะคะ แล้วก็กลับมาอยากกินอะไรอร่อยๆอย่างเงี้ย โอเคเต้าจะมีวิธีลัดให้คุณค่ะ แล้วรับรองรสชาติแซ่บมันมาดูกันค่ะว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างเนาะ มาเลยค่ะ โอเคค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะกึ๋นไก่เต้าจะเรียกกึ๋นไก่นะคะ นี่ก็คือ เต้าเอามาจากเมืองไทยนะเนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรเครื่องแกงนะ หรือว่าเราจะทำที่นี่ก็ได้นะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ก็คือตำเองค่ะตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ ที่เต้าซื้อมาก็คือหอมกระเทียมเขาไม่มีนะ ก็ เรามาอาศัยเอาตำหอมกระเทียมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดและหอมกระเทียมเนี่ยเต้าจะเขียนไว้ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะสูตรแล้วก็มีกะทิค่ะ แล้วก็ ใบหอมนั่นเอง แล้วก็ชายนะคะก็จะหั่นฝอยแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาตำแล้วเราไม่ต้องจำเป็นต้องต้ม เพราะว่าหลักสูตรเร่งด่วนนั่นเองนะคะ ก็จะมีตะไคร้ที่หั่นแล้วนะที่ใส่ช่องฟิตทุกอย่างช่องฟิตหมดเลย มีหัวหอมค่ะต้องไม่มีหัวหอมแดงปกติใช้หัวหอมแดงนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ทูไทยกันได้นะคะ ไก่เหนียวค่ะ ไก่โคตรเหนียวของต่างประเทศนั่นเอง <laughs> อันนี้ไก่โคตรเหนียวของต่างประเทศนะ คนต่างประเทศจะรู้ว่าไก่อันนี้มันเหนียวขนาดไหน คือเราต้มไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ในช่องฟรีซนะ แล้วก็พอเราจะกินเราก็เอาออกมานะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ปลาร้าค่ะ รสชาติอย่างอีสานแท้ๆก็ต้องมีปลาร้านะคะ แล้วคลุกไว้สำหรับตำนะคะ แล้วก็ ขนมจีนค่ะ นี่ก็คือขนมจีนเวียดนามนั่นเองนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ขนมจีนเวียดนามนะคะก็จะออกมาให้ดูว่า มันเป็นแท่งๆแบบนี้นะแท่งเหมือนกับแท่งสปาเกตตี้นะ แต่เนี้ยยี่ห้อนี้อร่อยมาก เหนียวกำลังดีค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก็แรกๆก็เนี่ยค่ะ ก็ใส่พริกแกงลงไปนะ เห็นไหมพริกแกงค่ะพริกแกง แล้วก็ เนี่ยค่ะ กระชายลงไปเลยค่ะ กระชายอ่ะ ไม่ต้องต้มค่ะ สูตรเร่งด่วนนี้ไม่ต้องต้มนะ กระชายนะคะ แล้วก็กระเทียมหัวหอมใส่ลงไปเลยค่ะ คือถ้าจะตำให้ดังนะคะต้องตำให้ดังถ้าไม่ดังนี่คือไม่ใช่คนโคราชมันต้องตำให้ดัง สูตรนี้สูตรอร่อยมากคือต้องตำให้ดัง
อืม
แม่สอนไว้ค่ะสูตรยายร่วมบ้านน้องสามเอง
อ๋อ <laughs>
นะคะ ที่ถ่ายวิดีโอคนน้องแปมนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่มีเสียงอะไรนะไม่ใช่มีเสียงแทรกคือถ่ายน้องโอวิดีโอของน้องแบมนั่นเอง
<laughs> อืม
โอเคค่ะก็ พริกแกงก็ ตำละเอียดแล้วนะทีนี้ก็ มาใส่เนี่ยค่ะ ไก่เหนียวนะคะไก่เหนียวหรือที่เยอรมันเรียกว่า Suppenhuhn นั่นเองนะคะนี่คือไก่เหนียวนะ Suppenhuhn นะคะก็คือไก่ที่มันอะไรคะแก่แล้วค่ะที่มันแก่แล้วแล้วมันล้างหลังนะคือมันไข่ไม่มีไข่แล้วเขามาทำเป็น Suppenhuhn นั่นเองนะคะ ก็ตำผสมกันกับ นี่เลยค่ะกับที่เครื่องแกงเนาะ ตำไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะเพราะเราจะ เอาไปผสมน้ำกะทิ ปิดออกก็ได้ ตุ๊กตาแมรี่ กึ๋นไก่กึ๋นไก่ อันนี้ก็คือเป็นที่เสร็จแล้วเนาะ ที่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะ เรามาลองกันกินกันดูดีกว่าค่ะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะ สูตรแต้ว สูตรแต้วบอกเลย เลียนแบบได้เลยค่ะ เลียนแบบได้ ใครไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะ <laughs> ขู่มีขู่มีขู่ ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมากินกันเลยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ ออกมาเห็นป่ะ เห็นป่ะ ก็ของโคราชแท้ๆนะ คนโคราชแท้ๆเขาจะกินกับข้าวด้วยนะ มีเพื่อนมาร่วมกินด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแปม น้องแปม
ค่ะ
ทานแล้วนะคะ ยั่วๆค่ะ ยั่วๆ ยั่ว หนึ่งคำก็อร่อย เดี๋ยวขอตัวไปกินนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ